สวัสดีค่ะท่านผู้บริหารคุณครูที่น่ารักทุกท่านนะคะสำหรับในเรื่องต่อไปก็คือเรื่องของมาตรฐานการศึกษานะคะสำหรับมาตรฐานการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งนะคะที่ ในเรื่องของระบบประกันคุณภาพศึกษาจะต้องดำเนินการนะคะในส่วนของ ประกาศกฎกระทรวงนะคะที่ลงวันที่ เมื่อวันที่ ไปเรื่อยๆเลย ค่ะจากการประกาศกฎกระทรวงนะคะเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2561 แล้วก็ ประกาศของกระทรวงศึกษาธิการลงวันที่ 6 สิงหาคม 2561 และประกาศของสพฐ.ลงวันที่ 16 สิงหาคม 2561 เป็นมาตรฐานการศึกษาที่เราจะต้องนำมาเทียบเคียงเพื่อปฏิบัติในการดำเนินการประกันคุณภาพศึกษานะคะ สำหรับ มาตรฐานการศึกษานั้นตามกฎกระทรวงนะคะก็จะมีอยู่2รูปแบบก็คือ มาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัยและมาตรฐานการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ในส่วนของมาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัยนั้นนะคะก็จะประกอบด้วย3มาตรฐานนะคะ ก็คือมาตรฐานคุณภาพของเด็ก มาตรฐานของกระบวนการบริหารและการจัดการ มาตรฐานการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญนะคะ เรามาดูมาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัยก่อนนะคะในมาตรฐานที่1นะคะก็จะเกี่ยวเนื่องกับคุณภาพของเด็กนะคะไม่ว่าจะด้านร่างกายนะคะด้านอารมณ์ด้านสังคมด้านสติปัญญานะคะ ในส่วนมาตรฐานที่2ก็จะพูดถึงกระบวนการบริหารและการจัดการนะคะซึ่งก็จะมีหลักสูตรนะคะของพัฒนาการทั้ง4ด้านนะคะสอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่นนะคะการจัดครูให้เพียงพอกับชั้นเรียนนะคะการส่งเสริมให้ครูมีความเชี่ยวชาญด้านการจัดประสบการณ์และก็การจัดสภาพแวดล้อมและสื่อเพื่อการเรียนรู้อย่างปลอดภัยและเพียงพอนะคะ ในส่วนของ ประเด็นต่อไปก็คือการให้บริการสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศสื่อการเรียนรู้ การสนับสนุนการจัดประสบการณ์นะคะ และการมีระบบบริหารคุณภาพที่เปิดโอกาสให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วมนะคะ มาตรฐานที่3ก็คือการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญนะคะการจัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการทุกด้านอย่างสมดุลนะคะการสร้างโอกาสให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรงเล่นและปฏิบัติอย่างมีความสุขการจัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้การใช้สื่อและเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับวัยนะคะ ในส่วนของการจัดประสบการณ์ต่อไปก็คือการประเมินพัฒนาการเด็กตามสภาพจริงและนำผลการประเมินพัฒนาการเด็กไปปรับปรุงและจัดประสบการณ์และพัฒนาเด็กนะคะ เราจะเห็นว่ามาตรฐานของ การศึกษาระดับปฐมวัยนั้นนะคะ ก็จะเน้นทางคุณภาพของเด็กเป็นสำคัญนะคะ ซึ่งในแต่ละมาตรฐานนะคะก็จะมี การพัฒนานะคะไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาด้านผู้เรียนนะคะโทษนะคะพัฒนาการคุณภาพของเด็กพัฒนาการด้านการบริหาร และการจัดการพัฒนาการด้านการจัดประสบการณ์ทุกสิ่งก็คือเน้นไปที่คุณภาพของเด็กทั้งนั้นนะคะ ในส่วนของมาตรฐานการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะก็จะกล่าวถึง มาตรฐานที่มีจำนวน3มาตรฐานเช่นกันนะคะ มาตรฐานที่1ก็คือคุณภาพของผู้เรียนนะคะซึ่งจะมีอยู่2รูปแบบคือด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียนและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียนนะคะ ในมาตรฐานที่2ก็จะเน้นที่กระบวนการบริหารและการจัดการนะคะมาตรฐานที่3ก็จะเน้นที่กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญค่ะ สำหรับมาตรฐานการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะที่เป็นคุณภาพของผู้เรียนนะคะซึ่งตรงกับมาตรฐานที่1นั้นนะคะกล่าวถึงผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียนนะคะ ว่าจะต้องมีความสามารถในการอ่านการเขียนการสื่อสารและการคิดคำนวณมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์อย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแก้ปัญหา มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและสื่อสาร มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา มีความรู้ทักษะพื้นฐานและเจตคติที่ดีต่องานอาชีพนะคะ ในส่วนคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียนนะคะ ก็จะกล่าวถึงการมีลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด มีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย การยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลาย มีสุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคมนะคะ ในกระบวนการหรือมาตรฐานที่2ก็คือกระบวนการบริหารและการจัดการก็จะมีเป้าหมายวิสัยทัศน์และพันธกิจ ที่สถานศึกษากำหนด มีระบบบริหารการจัดการ คุณภาพของสถานศึกษา มีการดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้านนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการพัฒนาครูบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคม ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ มีการจัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการและการเรียนรู้ ในส่วนมาตรฐานที่ 3 ก็จะกล่าวถึงกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดปฏิบัติจริง และนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต มีการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ แหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการบริหารจัดการเรียน ในเชิงบวกนะคะ ในส่วนของมาตรฐานที่3นะคะ กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะ ก็จะกล่าวถึงว่าจะต้องมีการตรวจสอบประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำผลมาพัฒนาผู้เรียน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และให้ข้อมูลสะท้อนกลับเพื่อพัฒนาและปรับปรุงการเรียนรู้นะคะ ซึ่งมาตรฐานการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนี้ก็จะเน้นไปที่คุณภาพผู้เรียนเช่นกัน โดยมีกระบวนการบริหารและการจัดการ มีการจัดการเรียนการสอนนะคะ ที่จะทำให้คุณภาพผู้เรียนนะคะ มีคุณภาพที่ มีเป้าหมายที่ชัดเจนของที่แต่ละโรงเรียนกำหนดนะคะ จากแนวของมาตรฐานการศึกษาทั้งสองระดับนะคะแล้วก็จากที่ไม่ว่าจะเป็นกฎกระทรวงหรือการประกาศต่างๆนะคะ เราก็จะพบว่ามาตรฐานนะคะที่ผ่านมานะคะก็ ในระดับปฐมวัยนะคะที่ผ่านมาและก็ขั้นพื้นฐานที่ผ่านมานะคะ มาตรฐานนี้ก็จะปรับเปลี่ยนไป เราก็จะเห็นว่ามาตรฐานในปัจจุบันในพุทธศักราช 2561 นั้นนะคะ ระดับปฐมวัยก็จะมีเพียง 3 มาตรฐาน 14 ประเด็นนะคะ ขั้นพื้นฐานก็จะมี 3 มาตรฐาน 21 ประเด็นพิจารณาเช่นกันนะคะ ซึ่งจะเห็นว่ามีการ ปรับลดนะคะลงนะคะ แล้วก็ประเด็นพิจารณาก็จะชัดเจนขึ้นนะคะ ค่ะในส่วนของ มาตรฐานที่ปรับนะคะก็คือในด้านของคุณภาพผู้เรียนนั้นก็จะเพิ่มในเรื่องของความสามารถในการสร้างนวัตกรรม นะคะ ปรับในส่วนของมีความรู้ทักษะพื้นฐานและเจตคติต่องานอาชีพนะคะ ซึ่งก็จะเห็นว่าเป็นการที่ปรับแล้วก็พัฒนาขึ้นเพื่อให้เหมาะกับยุคสมัยนะคะ ในส่วนของมาตรฐาน ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการที่ปรับลดที่ปรับก็คือ จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ซึ่งจะแตกต่างกับมาตรฐานเมื่อ รอบที่แล้วนะคะ ค่ะในมาตรฐานต่อไปก็คือกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะ ก็จะมีการใช้สื่อเทคโนโลยีนะคะ แหล่งเรียนรู้มากขึ้นนะคะ ส่วน มาตรฐานที่ผ่านมาก็คือมาตรฐานที่4นะคะเราก็นำไปรวมไว้ในมาตรฐานด้านการบริหารจัดการเพราะฉะนั้นมาตรฐานในปัจจุบันก็คือเหลือเพียง3มาตรฐานเท่านั้นนะคะ ค่ะสำหรับตัวอย่างมาตรฐานของสถานศึกษานะคะ อย่างเช่นมาตรฐานที่1นะคะ การที่โรงเรียนสามารถที่จะระบุนะคะจำนวนนักเรียนนะคะอาจจะเป็นทุกคนหรือร้อยละนะคะยกตัวอย่างว่านักเรียนทุกคนมีความสามารถในการอ่านเขียนภาษาไทยอยู่ในระดับ3ตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนดนะคะซึ่งที่กล่าวไว้นี้ก็คือเป็นแนวทางหรือตัวอย่างในการเขียนนะคะที่โรงเรียนสามารถที่จะเอาไปเป็นแนวทางได้นะคะหรือ ระบุเป็นร้อยละว่านักเรียนร้อยละ 85 นะคะได้ระดับผลการเรียนเฉลี่ยในกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ระดับ 3 ขึ้นไปนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างมาตรฐานของสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ก็เป็นตัวอย่างของมาตรฐานที่ 1 ด้านคุณภาพผู้เรียนเช่นกันนะคะ ก็คือจะกล่าวถึง คุณลักษณะอันพึงประสงค์นะคะเช่นนักเรียนทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะบนความแตกต่างทางวัฒนธรรมนะคะนักเรียนทุกคนมีร่างกายแข็งแรงไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งเสพติดและแก้ปัญหาโดยไม่ใช้ความรุนแรงนี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะในการ ระบุหรือเขียนมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษานะคะ ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือในมาตรฐานที่2นะคะคุณภาพการบริหารจัดการนะคะก็คือโรงเรียนสามารถที่จะ ใช้ เรื่องของกระบวนการต่างๆหรือโมเดลต่างๆนะคะของโรงเรียนหรือการบริหาร ของผู้บริหารนะคะมาเขียนนะคะในการที่จะทำให้โรงเรียนเนี่ยเห็นคุณค่าหรือเห็นการพัฒนาของโรงเรียนเพิ่มขึ้นนะคะยกตัวอย่างว่าเป้าหมายของโรงเรียนก็คือเน้นในเรื่องของทักษะอาชีพนะคะก็อาจจะ ประเด็นบอกว่าเป้าหมายของโรงเรียนคือ1นักเรียน1อาชีพนะคะ สำหรับตัวอย่างมาตรฐานที่3นะคะคุณภาพการจัดการเรียนการสอนนะคะก็ยกตัวอย่างได้ว่าคุณครูทุกคนจัดการเรียนรู้ให้นักเรียนเกิดกระบวนการวิเคราะห์สังเคราะห์และคิดสร้างสรรค์นะคะโดยการปฏิบัติจริง ผ่านการทำกิจกรรมหรือโครงงานต่างๆนะคะหรือคุณครูในทุกกลุ่มสาระนะคะจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการวิจัยเป็นฐานนะคะ หรือโรงเรียนสามารถที่จะเพิ่มมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาได้ยกตัวอย่างถ้าหากว่าโรงเรียนนะคะมีคุณลักษณะหรือจุดเน้นของโรงเรียนที่เกี่ยวกับ จิตอาสา หรือประหยัดนะคะหรือการนิยมไทยหรือโรงเรียนที่เน้นนิสัยรักการอ่านนะคะหรือเน้นอยู่อย่างพอเพียงก็สามารถที่จะมา นำมาใช้เป็น ลงไปในมาตรฐานที่1นะคะใน 1.2 คือคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียนได้นะคะ หรือมาตรฐานที่3นะคะกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญโรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งตรงนี้เป็นโรงเรียนที่เน้นในกระบวนการจัดการเรียนการสอนอย่าง ครบหรือเป็นวงจรนะคะก็จะสามารถที่จะนำมา ลงไปในมาตรฐานที่3คือกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญได้ค่ะ สำหรับรูปแบบของการนำเสนอมาตรฐานการศึกษานะคะ ทั้ง2ระดับไม่ว่าจะระดับปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะสามารถนำมาเสนอ ได้หลากหลายรูปแบบตามแนวทางที่ โรงเรียนคิดว่า สะดวกนะคะและก็สามารถที่จะนำไปใช้บ่งบอกถึงคุณภาพผู้เรียนนะคะแล้วก็เน้นย้ำไปทั้ง3มาตรฐานนะคะได้นะคะ ก็เป็นแนวทางได้ดังนี้นะคะ เช่นการนำมา เขียนในเชิงคุณภาพนะคะมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษานะคะ ว่าด้านผู้เรียนนะคะมีด้านใดบ้างด้านการบริหารจัดการมี อะไรบ้างและก็ด้านการจัดการเรียนการสอนมีอะไรบ้างนะคะ รูปแบบต่อไปก็สามารถที่จะนำมาใช้ เขียนได้นะคะใน เชิง ในแนวของตารางก็ได้นะคะ ในแนวที่เป็นภาพรวมก็ได้นะคะ หรือเป็นแบบตารางไม่ระบุ ข้อแต่ว่าเขียนเชิงคุณภาพก็ได้ค่ะ ซึ่งรูปแบบที่กล่าวมานั้นนะคะสพฐ.ก็ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องมีรูปแบบอย่างไรเพียงแต่อยากจะให้โรงเรียนนำไปใช้ให้เหมาะกับ ที่โรงเรียนต้องการเท่านั้นนะคะ สำหรับเกณฑ์การตัดสินคุณภาพของมาตรฐานนะคะก็จะมีอยู่5ระดับนะคะ ซึ่งเกณฑ์เหล่านี้ก็จะเป็นเกณฑ์ การประเมินคุณภาพภายในนะคะก็ระดับที่1เป็นเกี่ยวกับระดับกำลังพัฒนาระดับ2ระดับปานกลางระดับ3ระดับดีระดับ4ก็คือระดับดีเลิศ5ก็คือระดับยอดเยี่ยมนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ในมาตรฐานที่2กระบวนการบริหารและการจัดการ 2.1 การมีหลักสูตรครอบคลุมพัฒนาการทั้ง4ด้านสอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่นนะคะ ซึ่งเมื่อเราเอาไปเทียบกับ เกณฑ์นะคะ ระดับคุณภาพนะคะแล้วก็ประเด็นพิจารณานั้นนะคะ ระดับ กำลังพัฒนานะคะประเด็นที่จะพิจารณาก็คือ2ประเด็นนะคะ เมื่อ ระดับคุณภาพสูงขึ้นนะคะประเด็นการพิจารณาก็จะ เข้มข้นขึ้นนะคะคือมีลักษณะที่ สามารถที่จะเป็นรูปธรรมนะคะเป็นรูปธรรมขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างในระดับคุณภาพยอดเยี่ยมนะคะประเด็นพิจารณาก็คือ มีการประเมินและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษานะคะให้สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยและบริบทของท้องถิ่นนะคะการจัดครูให้เพียงพอและเหมาะสมกับชั้นเรียนมีการส่งเสริมให้ครูมีความเชี่ยวชาญด้านการจัดประสบการณ์ที่ส่งผลต่อคุณภาพเด็กเป็นรายบุคคลตรงความต้องการของครูสถานศึกษาและจัดให้มีชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพการจัดสภาพแวดล้อมและมีสื่อเพื่อการเรียนรู้อย่างเพียงพอและหลากหลายซึ่งเราจะเห็นว่าเมื่อดูประเด็นพิจารณาในระดับคุณภาพยอดเยี่ยมแล้วนะคะโรงเรียนจะต้อง ดูที่ประเด็นว่าในมาตรฐานนี้นะคะประเด็นพิจารณาที่เราจะให้คุณภาพยอดเยี่ยมนั้นนะคะ ก็จะต้องสอดคล้องกับประเด็นที่เรากล่าวถึงคือ มีประเด็นพิจารณาที่ ทุกข้อนะคะแล้วก็เข้มข้นขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับการกำหนดค่าเป้าหมายนะคะ ซึ่งเมื่อเรามีการ จัดทำนะคะมาตรฐานการศึกษาแล้วนะคะก็จะต้องมีการกำหนดค่าเป้าหมายในแต่ละมาตรฐานนะคะ ซึ่งการกำหนดค่าเป้าหมายนั้นก็จะต้องศึกษาข้อมูลเดิมของโรงเรียนเราก่อนนะคะว่าในแต่ละมาตรฐานนั้นผลการประเมินต่างๆที่ผ่านมาหรือข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนเรานั้นนะคะ อยู่ในลักษณะไหนนะคะ ข้อมูลย้อนหลังกลับไปเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะข้อมูลพื้นฐานเป็นอย่างไรเราจะต้องเอาตัวเรานะคะเป็นหลักนะคะโรงเรียนของเราเป็นหลักนะคะ ในส่วนของการกำหนดค่าเป้าหมายแต่ละมาตรฐานนั้น ก็จะมีการกำหนดอยู่5ระดับนะคะเพื่อให้สอดคล้องกับการประเมินนะคะก็คือที่กล่าวมาแล้วเมื่อกี้5ระดับคือระดับยอดเยี่ยมระดับดีเลิศระดับดีปานกลางและพัฒนานั้นนะคะบางโรงเรียนก็อาจจะ ใช้ร้อยละมาเทียบนะคะเพื่อที่จะให้สะดวกว่า ในระดับยอดเยี่ยมของเรานั้นถ้าหากว่าร้อยละเท่านี้นะคะก็จะอยู่ในระดับยอดเยี่ยมคำว่าระดับ ยอดเยี่ยมร้อยละ80ถึง100นั้นนะคะเป็นเกณฑ์ที่โรงเรียนเนี่ยกำหนดนะคะไม่ใช่เขตกำหนดนะคะ เป็นที่โรงเรียนกำหนดโรงเรียนจะกำหนดระดับยอดเยี่ยม90ถึง100ก็ได้นะคะนี่เป็นเรื่องของการกำหนดค่าเป้าหมายแต่ละมาตรฐานนะคะ ในส่วนของ การกำหนดค่าเป้าหมายในแต่ละประเด็นพิจารณานะคะจะเป็นคุณภาพก็ได้เป็นร้อยละก็ได้นะคะอันนี้อยู่ที่โรงเรียนแต่ละโรงเรียนกำหนดนะคะ ค่ะก็จะเป็นนำเสนอตัวอย่างนะคะในการกำหนดค่าเป้าหมายตามมาตรฐานของแต่ละโรงเรียนนะคะ ซึ่ง การกำหนดค่าเป้าหมายตามมาตรฐานการศึกษานั้นนะคะก็จะ มีการนำไป แนบท้ายประกาศโรงเรียนนะคะซึ่งเรื่องของประกาศโรงเรียนเดี๋ยวจะนำเสนอให้ทราบต่อไปนะคะเมื่อเรากำหนดมาตรฐานแล้วนะคะ ซึ่ง จากกฎกระทรวงนะคะจากประกาศสพฐ.ก็แล้วแต่นะคะจากประกาศของ ทาง กระทรวงก็แล้วแต่นะคะ เราก็นำ มาตรฐานแต่ละมาตรฐานนะคะมานะคะแล้วก็กำหนดค่าเป้าหมายนะคะจากที่กล่าวไว้แล้วว่า ถ้าหากโรงเรียนจะกำหนดเป็นร้อยละจะกำหนด เป็นระดับ คุณภาพนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่แต่ละโรงเรียนนะคะแต่ละบริบทโรงเรียนนะคะโดยอย่าลืมว่าย้อนหลังไปดูข้อมูลของเรานิดนึงนะคะว่าบริบทโรงเรียนของเราเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็นำมากำหนดเป็นค่าเป้าหมายนะคะยกตัวอย่างนะคะ ในเรื่องของการกำหนดค่าเป้าหมายตามมาตรฐานการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ 1.1 นะคะ มีความสามารถในการอ่านเขียนการสื่อสารและการคิดคำนวณนะคะ โรงเรียนนี้ก็จะ ให้ผู้เรียนร้อยละ 80นะคะมีความสามารถในการอ่านการเขียนการสื่อสารและการคิดคำนวณระดับดีขึ้นไปนะคะ ก็ร้อยละ 80เขา โรงเรียนนี้ก็จะให้ค่าเป้าหมายก็คือในระดับยอดเยี่ยมนะคะ ซึ่งเมื่อเรา ดูแต่ละมาตรฐานไปนะคะยกตัวอย่างอีกมาตรฐานหนึ่งนะคะมาตรฐานที่2นะคะกระบวนการบริหารและการจัดการนะคะ ในมาตรฐานที่2ข้อที่1นั้นนะคะก็คือโรงเรียนกล่าวว่ามีเป้าหมายวิสัยทัศน์และพันธกิจที่สถานศึกษากำหนดชัดเจนนั่นก็คือให้ระดับยอดเยี่ยมนะคะหรือมาตรฐานที่3กระบวนการจัดการเรียนการสอนนะคะที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญในประเด็นที่1การจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิด การปฏิบัติจริงและสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตได้นั้นนะคะก็จะกล่าวถึงคุณภาพการจัดการเรียนการสอนของครูว่าครูจำนวน80%จัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดการปฏิบัติจริงตามมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดของหลักสูตรนะคะนี่ก็จะเป็นตัวอย่างว่า ครู80%ทางโรงเรียนนี้ก็จะให้อยู่ใน ยอดเยี่ยมนะคะ ค่ะ สำหรับเฟรมนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเป็นตัวอย่างของประกาศโรงเรียนนะคะเรื่องการให้ใช้มาตรฐานการศึกษาและกำหนดค่าเป้าหมายนะคะเมื่อทางโรงเรียนได้ วิเคราะห์มาตรฐานการศึกษานะคะตั้งค่าเป้าหมายเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ ออกประกาศนะคะ โรงเรียนนะคะเพื่อที่จะ ยกเลิกนะคะเรื่องของการใช้มาตรฐานที่ผ่านมาแล้วก็ประกาศ การใช้มาตรฐานการศึกษาและกำหนดค่าเป้าหมายใหม่นี้นะคะ แล้วก็ลงประกาศวันที่นะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะแล้วก็ผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะเป็นผู้ ลงชื่อนะคะ ค่ะสำหรับการกำหนดมาตรฐานการศึกษา ของโรงเรียนนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าก็จะกำหนดตามกรอบมาตรฐานแต่ละระดับนะคะ มีการสอดคล้องตามบริบท ของเรียนนะคะเน้นคุณภาพผู้เรียนนะคะ คือบ่งบอกถึงคุณภาพผู้เรียนได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะคะเป็นรูปธรรมนะคะคือนำไปใช้นำไปปฏิบัติได้ชัดเจนนะคะมีเป้าหมายอย่างชัดเจนนะคะแล้วก็เฉพาะที่จำเป็นไม่เยอะนะคะมีการเพิ่มเติมได้นะคะ สำหรับคำว่าเพิ่มเติมได้นั้นนะคะหากโรงเรียนมีอัตลักษณ์นะคะที่เป็นเฉพาะมีผลงานนะคะที่เป็นที่ยอมรับเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปเพิ่มในมาตรฐานต่างๆได้ไม่ว่ามาตรฐานด้านผู้เรียนดังที่กล่าวมาแล้วนะคะ สำหรับเอกสารในการศึกษาค้นคว้านะคะซึ่งอาจจะเป็นแนวทางนะคะในการที่จะทำให้โรงเรียน มี แนวทางเพื่อที่จะดำเนินการนะคะไปพร้อมๆกันนะคะกับการดำเนินงานก็คือแนวทางการประเมินคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษานะคะ ทั้ง ระดับปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับเรานะคะจากสพฐ.นั่นเองสามารถดาวน์โหลดได้นะคะเข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์ว่าแนวทางการประเมินคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาได้เลยนะคะ ค่ะก็จะเห็นว่าระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษานั้นนะคะในเรื่องของการกำหนดการศึกษา ของสถานศึกษา การกำหนดค่าเป้าหมายก็จะเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้เห็นถึงคุณภาพทั้ง3ระดับไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาผู้เรียนนะคะการพัฒนาครู การ เห็นคุณภาพของการบริหารของผู้บริหารนะคะ ซึ่งทั้งนี้นะคะการกำหนดมาตรฐานการศึกษาและการกำหนดค่าเป้าหมายนั้นจะต้องดำเนินการก่อนที่จะทำแผนพัฒนาการศึกษานะคะเพื่อที่เราจะให้เห็นเป้าหมายของการที่จะพัฒนาคุณภาพโรงเรียนของเรานะคะ สำหรับในเรื่องของการกำหนดมาตรฐานการศึกษาและค่าเป้าหมายนั้นนะคะหลังจากที่เราได้ดำเนินการไปแล้วนะคะก็จะมีการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษาซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่จะกำหนดทิศทางในการพัฒนาในการสนับสนุนนะคะการพัฒนาผู้เรียนต่อไปนะคะนั่นก็คือการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาซึ่งจะได้กล่าวใน ลำดับถัดไปนะคะในส่วนของ การพัฒนานะคะระบบประกันคุณภาพการศึกษานั้นนะคะ การที่จะต้องขับเคลื่อนนะคะไปพร้อมๆกันนะคะการที่จะช่วยกันในการที่จะร่วมคิดร่วมพัฒนาก็จะต้องอาศัยทั้ง เขตพื้นที่ทั้งทางโรงเรียนนะคะก็คือการร่วมด้วยช่วยกันของทุกภาคส่วนและผู้เกี่ยวข้องนะคะ สำหรับที่จะขับเคลื่อนการประกันคุณภาพทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนพร้อมกันนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทางท่านผู้บริหารคุณครูทุกท่านนะคะที่ ได้ร่วมรับชมรับฟังนะคะในการพัฒนามาตรฐานการศึกษาในครั้งนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ